สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาพระเหรียญนะครับมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสทำแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมเคยทำคลิปแล้วไม่รู้นะครับอันนี้จำไม่ได้ ก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระองค์นี้เป็นพระใครเห็นนะครับ อันนี้เสด็จพ่อรอห้านะครับ นี่ครับปราบฮ่อนะครับ ปีเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งสองเท่าไหร่นะ หนึ่งสอง รอสอไหมวะ อันนี้จำไม่ได้นะว่าปีอะไรนะครับ ก็สมัยเสด็จพ่อรอห้านั่นแหละครับ <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญนะครับ ออกคล้ายๆเงินนะครับ ออกคล้ายๆเงินเลยนะครับ แต่คงจะเป็นเหรียญอัปปาก้าอะไรประมาณนี้แหละ นิกเกิลนะครับ ไม่น่าจะใช่เงินนะครับ ผมเอามาทำให้ดูนะครับ คลิปนี้เพราะว่าอะไรนะครับ สาเหตุนะครับ <laughs> ที่ผมมาทำด่วนเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ พระองค์นี้จะมีเจ้าของมา จะไปส่งเจ้าของเขานะครับ จะไปส่งเจ้าของนะครับ ท่านได้เช่าไปแล้วนะครับ หลุดนะครับ หลุด <laughs> ราคาหลุดเลยนะครับ ก็เสียดายนะครับ เสียดาย เสียดาย เสียดายมาก นี่นะครับ ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ ผมมาทำให้เรามาดูด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญแท้เป็นยังไงนะครับ อันนี้นี่สำหรับผมนะครับ แท้แน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ซูมเข้าดูเข้าให้ดูเลยนะครับ เหรียญปราบฮ่อนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ เพื่อนดูนะครับ รายละเอียดนะครับ นี่ผมดูทีไรผมจะดูที่ตาเลยนะ นี่นะ ความแกะของเขานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหม ดู ดูที่หนวดนะครับ ดู ดูที่หนวดท่านนะ เห็นไหม เป็นธรรมชาตินะครับ งานแกะและแต่จะเป็นธรรมชาติ อืม มันจะสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมี เอ่อ ที่หนึ่งคมกว่าที่ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม บางท่านนะผมที่ผมเห็นนะครับ เหรียญนะ บางท่านนะ เส้นเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเอาออกไกลๆก่อน เส้นหนวดนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเขามาทำใหม่นะครับ เพื่อนๆ เหมือนกับว่าเขามาแกะทำใหม่นะ เขาถอดออกมาแล้วเขามาแกะออกมาให้ ให้หนวดกระจายให้มันแบบเห็นดีๆนะ อันนั้นมันเหมือนกับลักษณะของเขาที่ เอ่อ อะไรนะถอดจากซิลิโคนเข้ามาแล้วก็เอาไปแกะให้มันลึก ลึกลึกก่อนเก่าละเห็นไหมครับนี่เห็นไหมอันนี้ในสาบส่วนของท่านนะ มันมันพอดีนะครับเห็นไหมเราจะดูที่หนวดนะ เห็นไหมพอดีไหม นี่เห็นไหมครับ แต่ว่าเป็นงานแกะนะเราเห็นชัดเจนว่าเป็นงานแกะนะเห็นไหม บางท่านนะบางบางองค์ที่ผมเห็นนะ บางองค์ที่ผมเห็นที่ผมว่าอืม ดูแล้วมันไม่สบายตาน่ะ หนวดของท่านนะเดี๋ยว ทางนี้ดีกว่า หนวดของท่านนะจะกระจายออกมาทางนี้เลยออกไปแบบนี้ แล้วก็ คมคมแบบมันคมเกินเกินกว่าเหตุน่ะ นี่ครับ อันนี้ผมก็ให้ดูเลยนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะ ได้ได้ไหมเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ มันเป็นงานแก่นะเราเห็นแล้วนะเห็นที่ที่ที่มันเป็นงานแก่นะไม่มีมีการขูดนะ แต่ว่ามัน มันมันแบบสมบูรณ์นะมันแบบ ดูแล้วสบายตานะเห็นไหมหนวดท่านนะ มันสวยมากสวยมากนะนี่ ที่หนวดที่ผมเห็นนะบางองค์นะมันจะ มันจะคมลึกเกินไปนะ บางส่วนนะจะคมลึกเกินไปเหมือนว่าเขาทำให้มัน มาแกะใหม่แล้วให้ ถอดออกมาแล้วเขามาแกะใหม่ให้มัน เห็นว่ามันคม ลึกหน่อยนะ นี่นะครับ อันนี้เรามาดูนะงานแกะแล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ลักษณะของท่านนะ อันนี้ให้ดูก่อนที่ว่าท่านจะไปนะเดี๋ยวไม่มีโอกาสนะเพราะว่าผมมีแค่องค์ เหรียญเดียวเท่านั้นนะ ผมมีแค่เหรียญเดียวก็ได้ไปแล้วนะองค์นี้นะ เพราะว่าผมไปเปิดราคาผิดนะ อันนี้เอาจริงๆนะก็ โอ้โหก็ยินดีกับคนที่ ได้เป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของใหม่นะ อืมโอ้โห ผมไปเปิดราคาผิดนะเพื่อนๆไม่ใช่ผมเปิดไปผมเปิดราคาเล่นๆไปนะ โอ้โห โดนไปจนได้นะ ก็ไม่เป็นไร จากผมเปิดอยู่ สองหมื่น ยูโรนะครับ <laughs> ผมเปิดอยู่ สองหมื่น ยูโรแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเอาไป เอามาออกมาทำแบบเล่นๆน่ะ เอามาลงไปใส่ หนึ่งพัน ยูโรน่ะ โอ้ยโดนโดนเลย ก็ลืมเอาขึ้นคืนนะลืมเอาราคาขึ้นคืนก็ ใช่ไหนได้นะครับเขา มา มาเห็นแล้วเขาก็เช่าไปผมก็ต้อง ต้องให้ไปนะเพราะว่าเรา เรา เรา ต้องเอา อืม อะไรนะ เราต้อง เราต้องซื่อสัตย์กับ อันนี้นะครับ เขาได้ไปราคาไหนเราใส่ราคาไหนเราก็ต้องให้ราคานั้นน่ะ เราจะไปขึ้นไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เห็นไหมเห็นงานแกะอย่างดีนะครับโอ้ยเนียนไหมครับ เส้นขนแมวไหนไหม เต็มไปหมดนะนี่แหละงานแกะนะครับ อันนี้มันเขาเออเลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะครับผมเอาถอดออกไม่ได้นะ ก็ถึงจะไม่เห็นดีเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะทำให้ ให้ดูแบบว่า มันก็ ดูได้นะครับว่าแท้เก๊เป็นยังไงนะครับเห็นไหม นี่เรามาดูตัวตัวที่หนังสือนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเราเห็นลักษณะของงานแกะไหมนี่นี่นี่เลยเห็นไหมสวยไหม นี่แหละงานแกะที่สมบูรณ์นะครับเห็นไหม บางองค์นี่ผมจะเห็นนะ บางส่วนบางขีดมันจะคมลึกเกินไปนะ แล้วอันอื่นอันอื่นนี่จะเบลอ มันก็ไม่โอเคแหละครับมันต้องเป็นแบบนี้ทั้งทั้งเหรียญนะครับเห็นไหม งานแกะมันต้องเป็นแกะทั้งเหรียญนะแบบนี้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย นี่ความสูงความความต่ำนะไม่เหมือนไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าของที่ผมเห็นที่ว่ามันเก๊นะครับเพื่อนๆบางอืมนี่เห็นไหม บางบางบางที่นะมันจะคมโคตรคมเลยนะ ลึกๆเลยนะแต่ว่า แล้วก็ส่วนอื่นมันจะเบลอไม่เห็นลายแกะเลย เห็นไหมนี่นี่เราเราเห็นลายแกะ ชัดเจนนะครับนี่นี่นี่ดูดูนี่เห็นไหมดูดูที่ตัวหนังสือนะเห็นไหม นี่งานแกะของเขานะ ถ้าเราดูเหรียญเราต้องดูที่แกะก็ถอดเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ต้นๆก่อนเราต้องเอางานแกะก่อนนะครับงานแกะจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม จะมีเส้นบนเส้น มีงานขูดมีงานอะไรนะครับเห็นไหม แล้วก็ตัวหนังสือเห็นไหมเพื่อนๆมันสาบส่วนของเขานะมันมันสุมัน มันสมบูรณ์อ่ะดูแล้วสบายตาน่ะ แต่ว่าที่อื่นนะที่อื่นที่ผมเห็นนะไม่ใช่แบบนี้นะ บางทีนี่โอ้โหโคตรคมนะ ตัวหนังสือนะบางตัวหนังสือตัวหนึ่งนี่มันจะคม ลึกลงไปเลยแต่แต่ หนังสือตัวอื่นอ่ะ ไม่ไม่คมไม่อะไรเลยนะ ไม่เห็นงานแกะเลยนะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เราจะเห็นคล้ายๆกันเลยเห็นไหม เป็นงานแกะเห็นไหม แกะนี่ช่างแกะ ช่างเก่งนะครับไม่ใช่ว่า เอาสุ่มสี่สุ่มห้ามาแกะนะ นี่ครับอันนี้ โอ้โหลำดับ พระเจ้าอยู่หัวแล้วนะนี่ เราต้องทำให้ดีนะครับถ้าทำไม่ดีโอ้โห ถ้าเป็นคนไทยก็โดนประหารนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะทำเป็นของฝรั่งพวกฝรั่งเศสนะทำให้ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่เห็นไหมครับลึก เหมือนธรรมชาตินะเห็นไหม นี่เส้นผมท่านท่านเห็นไหม เห็นไหม เส้นผมของท่านจะจะเท่ากันหมดนะเห็นไหม นี่ความคมความลึกอะไรจะเท่ากันอ่ะแต่ที่ของผมเห็นของปลอมนะ มันไม่เท่ากันอ่ะมันจะบางเส้นมันจะคมโคตรคมเลยนะ และเส้นอื่นๆก็เบลอ นั่นแหละครับ งานถอดออกมาแล้วเขามาแกะใหม่นะ บางเส้นเขามันของคงจะไม่มีเวลาทำทุก ทุกที่นะ ใช่ไหม นี่เลยนะครับ ดูนะครับดูเลยนะครับเห็นไหมครับความธรรมชาตินะ ธรรมชาติงานแกะนะในสวยนี่ จะเอียงให้ดูแบบสวยๆเลยนะ นี่เลยนะครับ โอเคด้านหน้าก็ไปแล้วสิบนาทีนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เดี๋ยวซูมออกก่อนนะครับ ด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ก็มันก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสทำแล้วผมก็มีแค่เหรียญเดียวก็ มี มีพี่ท่านหนึ่งนะ อืมเช่าไปแล้วก็ถือโอกาสมาทำก่อนจะ เออ เหรียญท่านจะไปนะครับไปสู่เจ้าของของเขานะ ก็มันจะไม่มีบันทึกไว้ว่า เหรียญแท้มันเป็นยังไงครับ ตอนแรกๆนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้นะผมไม่ได้อยากปล่อยเลยนะ ผมตั้งราคาอยู่นะ สองหมื่นยูโรนะ เจ็ดแสนบาทนะ เจ็ดเจ็ดแสนบาทกว่าๆเลยนะ เพราะว่าผมไม่อยากขายก็ตั้งราคาโอ้โห แบบแพงๆไม่ให้ใครซื้อนะ ออกมาให้คนดูเท่านั้นว่าเรามีแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญปราบฮ่อนะครับปราบฮ่อที่ ท่านเป็นรบศึกมาและท่านได้ชนะมานะครับนี่ เห็นไหมครับ สวยนะครับสวยมากเลยเหรียญนี้ ผมได้เคยห้อยครั้งหนึ่งนะครับเอาขึ้นคอครั้งหนึ่งแล้ว แต่ผมก็ไม่กล้านะครับไม่กล้าเท่าไหร่เพราะว่าผมอยากให้ เหรียญ สภาพเหรียญนี่สวยดีนะ ผมก็ไม่ ไม่ได้ห้อยเท่าไหร่นะ เห็นไหม ส่วนมากผมจะห้อยนะ พระสมเด็จครับพระสมเด็จ ของสมเด็จปู่ท่านปลุกเสกนะครับ ส่วนมากนะ อันอื่นผมไม่อยากเอาไปปนเลย นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของท่านนะ ของเหรียญพื้นเหรียญอะไรนะสวยไหม นี่ครับ สวยมากเลย อันนี้เอาทำคลิปเก็บไว้ให้ดูนะครับ เพราะว่า ถ้าพระท่านไปแล้วก็ โอ้โหคงจะไม่ได้ทำแล้วคลิปนี้เนี่ย เนี่ยก่อนท่านจะไปพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้วพรุ่งนี้นะ ต้องไปส่งอยู่เบลเยียมเลยนะ อืม แล้วก็ได้ยินว่า เจ้าของจริงๆนะ เขาจะบินมาจากเมืองไทยเลยนะครับ เป็นคนไทยนะครับ เขาจะบินจากมาจากเมืองไทยมาเอาเลย ก็ <laughs> อันนี้ก็ ถ้าหากว่าเขาได้ยินนะครับ เป็นเพื่อพี่ท่านนั้นนะ ถ้าท่านได้มาดูคลิปอันนี้ก็คงจะรู้ว่าเป็นของตัวเองนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ พี่ขออนุญาตขออนุญาตทำคลิป บันทึกไว้นะครับ เนี่ย ก็แปลว่าองค์ท่านที่เอาไปนี่เป็นองค์ดาราเลยนะครับ องค์ขึ้นคลิปของผมเลยนะครับ เนี่ย น่าจะ อี พี สอง เอ่อสองร้อยนะครับ อี พี สองร้อยน่าจะ อี พี สองร้อยนะครับ อันนี้นะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับซูมให้ดูก่อนเลยนะครับอันนี้ ผมซูมให้ดูเลย เห็นไหมครับรายละเอียดนะ อันนี้ถ้าหากว่าถอดนะอันนี้จะเบลอเลย จะติดกันอะเม็ดมันจะติดกันอะ เห็นไหม นี่ถ้าถอดนะเม็ดจะติดกันนะ อันนี้เห็นไหมแยกกันดีๆเลย แล้วเห็นไหมความเก่านะ ดูโลหะความเก่าของโลหะนะเห็นไหม เราจะเห็นเลยนะครับนี่ ไอ้สีออกเป็นสีเขียวๆแดงๆนะเป็นสนิมนะครับเป็นสนิมนะ นี่เห็นไหมครับโอ้ย อันนี้พูดจริงๆนะผมเสียดายนะพระองค์นี้นะ ผมโอ้ยเข้าไปดูที่ผมโพสต์ใหม่นะเอ้ยอะไรวะ ทำไมใส่ราคาแค่พันยูโรลืมลืมเอาขึ้น ก็โดนนะครับโดนไม่เป็นไรนะหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วก็ เท่ากับว่าเจ้าของท่านมารับจริงๆนะเจ้าของจริงๆของท่านมารับนะ นี่ผมก็ ทุกองค์นะครับผมจะเห็นไหมตัวหนังสือนะครับสวยไหมครับสวยไหม ถ้าสวยก็พิมพ์สวยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นี่ไหม แท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ตัวหนังสือท่านจะเป็นลายแกะอย่างดีแบบนี้นะ ถ้าหากว่ามันมีคมลึกเกินไปนะ มันไม่ใช่แล้วนะครับอันนั้นมันถอดแล้วก็เอามาแกะใหม่นะ อันนี้เชื่อผมเลยนะ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมโอ้ยเส้น ฝนอะเต็มไปหมดอะเส้นขนแมวอะไรนะ เห็นไหม เราจะดูอันนี้นะครับเพื่อนๆดูตา ตาของช้างนะครับเห็นไหม ธรรมชาติไหมสวยนะครับ แต่บางองค์ที่ผมเห็นนี่ไม่ใช่เป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ธรรมชาติไม่ใช่อะไรเลยนะไม่ ไม่สวยขนาดนี้นะเห็นไหม เหมือนว่าท่านมองเราเลยนะ ไม่ต้องดูนะครับดูเลยนะครับนี่เห็นไหม ทุกส่วนนะ มันจะเสมอแบบสวยๆแบบมัน ไม่มีเกินอะ ไม่มีความลึกเกินกันไปนะ นี่ นี่แหละครับเป็น พระแท้ต้องดูอย่างนี้นะครับพระแท้นะ ใครบอกว่าโอ้ยเหมือนกับว่าพระใหม่นะดูคุณดูสนิมก่อนนะ คุณดูสนิมว่าเป็นสนิมยังไงนะ นี่ครับ แต่ว่าเราขึ้นกล้องขยายสูงนี้ยิ่งจะเห็นดีนะครับ ผิวนี่จะแตกเลยนะ ผิวเอ่อผิวเนื้อของท่านนะจะเป็นใยเป็นใยเลยนะ เป็นใยเหมือนว่าใยที่มันแตกออกจากกันนะเป็นใยเลย นี่เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ สวยไหมครับสวยไหม นี่แหละครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่ เม็ดอันนี้นะถ้าหากว่าถอดมานี่จะติดกันเลย จะติดกัน จะติดเป็นสองสามเม็ด เท่ากันนะเห็นไหม อันนี้มันละเอียดไหมเห็นไหม แยกกันแบบนี้เลยนะ นี่แหละครับสวยมาก โอ้โหเม็ดอันนี้ยิ่งเล็กเกินไปอีกเห็นไหมเม็ดนี้ยังยิ่งเล็กก่อน ผมว่านะถ้าหาว่าถอดนะ นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปไหนเดี๋ยวถ้าหาว่าถอดนะถ้าเป็นเหรียญถอดนะ นี่ เม็ดที่ตัวตัว ด้านด้านนี้นะเล็กๆนี่ ไม่ติด ถ้าติดก็จะติดกันเลยจะติดแบบ เบลอไปเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่นี่เห็นไหม อันนี้หางแมงป่องอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นของปลอมนะจะติดกันเลย จะติดกันเลยนะอันนี้มันแยกกันเนี่ยอย่างดีนะเห็นไหม เห็นไหม เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ นี่เราก็ต้องดูไปเนี่ยนะครับพระนะพระแท้นะครับดูเนื้อหาของท่าน เนื้อของท่านความเก่าความขูดบล็อกน้ำต้นเป็นยังไงนะ บล็อก บล็อกที่แกะกับมือนะแกะมือนะครับไม่ใช่แกะ ซี เอ็น ซี อะไรไม่แกะแกะ ซี เอ็น ซี นะ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะครับ เห็นไอ้พวกเซียนมันพูดไปก็หอคนก็พูดตามเลยบล็อก ซี เอ็น ซี อะไร ไม่รู้นะครับผมไม่เคยจะไม่เคยเห็น แต่ว่าน่าจะมีนะครับ นี่สวยไหมครับสวยสวย นี่โอ้โหโน่นโน่นเห็นไหม นี่แหละความแก่นะครับลักษณะงานแกะ โอ้เห็นไหมเส้นขนแมวนะเต็มไปหมดเลยนะ นี่แหละนี่แหละครับนี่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  โต๊ะตัวที่ผมดูนะ ไอ้ที่เป็น ช้างเนี่ยเนื้อท่านจะเหมือนกับช้างเลยนะ อันนี้จริงๆเนื้อท่านกับเนื้อกับเนื้อช้าง ช้างจริงๆเลยนะ ผิวนะผิวผิวท่านนะ แต่ว่ามันก็โหสวยขนาดนี้นะเพื่อนๆเอาว่าไงครับ นี่ครับ ผมดูอย่างนี้นะผมดูหน้าของ เสด็จพ่อรอห้านะครับ ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับไม่ใช่ว่าท่านมีหนวดและท่านจะแก่นะ เพราะอะไรเพราะอะไรนะครับเพราะว่าสมัยนั้นนะเขานิยมกันเอาไว้หนวดเหมือนฝรั่งเลยนะ เขานิยมกันนะครับพอเขานิยมกัน สวยนะครับสวย ใช่ไหม นี่นะครับถ้าเราจะอยาก จะเห็นว่าเหรียญปราบฮ่อเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆนะดูดูที่ตัวหนังสือนะต้องเป็นงานแกะแล้วก็จะเสมอเสมอกันเป็นพอพอดีกันอะ แต่ว่าถ้าหากว่าของปลอมน่ะ มันจะมีบาง บางตัวหนังสือมันจะคมลึก กว่ากันอะ มันไม่เท่ากันอะ เพราะว่าเขาเขาแต่งนะเขาถอดมาแล้วเขามาแต่งนะแต่ว่าแล้วแล้วเออ แล้วตัวหนังสือที่เขาไม่ได้แต่งนะ มันจะเบลอร์ จะไม่มีแบบที่ ที่งานเอ่อที่งานแกะเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ต้องดูอย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่เห็นไหมตัวหนังสือนะ เห็นไหมเท่าเท่าจะเท่าเท่ากันหมดนะเห็นไหมนี่ จะเท่าเท่ากันหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าหาว่าเป็นของของปลอมนะอันนี้จะเท่ากันเห็นไหมอันนี้แบบนี้แบบนี้เอาตัวนี้มาลึกกว่าเกินเขาโคตรลึกกว่ากันกันเนี่ย ท่อมาแต่งนะ เข้าใจไหมบางทีก็เส้นนี้ก็ ลึกกว่าที่พวกนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะเขามาแต่งเขามาเขามาเอาเอามาแกะใหม่นะเอาแกะให้มันดูว่าโอ้โหนี่เป็นงานแกะนะเป็น เป็นเป็นงานแกะที่ ต้องเป็นของแท้นะไม่ใช่นะครับเราต้องดูแบบธรรมชาตินะ พระเหรียญนะครับถ้าหากว่าเราดูแล้ว ธรรมชาติสบายตานะ ท่านเก็บไว้ก่อนเลย แต่ว่าดูแล้ว ทำไมไม่สบายตาไม่อะไรเนี่ย มันไม่โอเคนะผิวอะไรก็ไม่โอเค วางก่อนเลย <laughs> วางก่อน เพราะว่านั้นน่ะ มันจะ คงจะไม่แท้แล้วนะ เหรียญเราต้องดูที่ว่ามัน ที่ความคมชัดอะไรด้วยนะครับเพื่อนๆคม งานแกะนะครับไม่ใช่ว่าคมลึกเกินไปนะถ้าลึกเกินไปนี่มันไม่โอเคไหมทุกสิ่งทุกเออ สัดส่วนของที่ใบไม้ของก็เท่าๆกันนะเห็นไหมแต่ว่ามันเป็นงานแกะเลยนะ เป็นงานแกะนะครับเป็นงานแกะ นี่ครับ แล้วก็งานถอดที่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแต่งนะ เสมอกันหมดละ ไม่มีงานไม่มีแกะนะไม่มีลักษณะงานแกะนะแต่ว่า ตัวหนังสือนี่จะเท่ากันหมดเลย จะเท่ากันหมดนะจะอยู่เพียงมันไม่นูนออกมาเยอะเยอะกว่ากันอ่ะมันเท่ากันมันคล้ายๆกันเลยนะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่ นี่แหละครับ เหรียญปราบฮ่อนะครับรอห้านะครับ นี่นะครับแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะเขาขายกันหลักแพงนะครับหลัก โอ้โห ถ้าบางท่านก็บอกว่าเป็นหลักหลายแสนหลักล้านเลยนะ แต่ที่ว่าผม โห ปล่อยไป หลุดราคา ราคาหลุดนะ ราคาหลุดแต่ก็โอเคก็ต้องรับนะเพราะว่าความผิดมันอยู่กับเรานะครับ ก็ยินดีกับพี่พี่ที่ท่านที่ได้ไปนะ เนี่ยครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาทำแบบด่วนๆเลยนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มารับชมนะครับแล้วก็ ขอให้กำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้ว กดติดตามด้วยนะครับก็ ขอบพระคุณทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ